สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผม bob varakrit นะครับ หลังจากที่วันก่อนเราได้รีวิว หนังสือภาพ slamdunk ไป ก็ดูว่ามีคนเข้ามาแบบพูดถึงการ์ตูนเรื่องนี้เยอะมาก แล้วก็หลาย ๆ คนก็สอบถามมา วันนี้ก็เลยจะมารีวิวการ์ตูน box set อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะอย่างที่รู้กันว่าเฮ้ยตัวบ๊อบบี้เนี่ยชอบอ่านการ์ตูนมาก แล้วก็อันเนี้ยคือที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่อนะ เพราะว่าคนวาดเนี่ยคือ junji ito ก็คือมันเป็นกระแส ใน ออนไลน์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหมือน junji ito เหมือนเขาเป็นนักวาดการ์ตูนที่วาดพวกภาพแนวสยองขวัญเนี่ยได้ประทับใจคนมากๆนะ แล้วก็อันเนี้ยคือเป็นการ์ตูนของเขา ซึ่งเอาจริงๆคือยังไม่เคยอ่านนะ คือมันเป็นการ์ตูนรุ่นพี่เนี่ยแหละ คือรุ่นเก่าๆเลยนะ ซึ่งสั่ง box set ไป จากน่าจะจากเน็ตนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยดีกว่าว่าใน box set นี้มีอะไรบ้างอ๋อเขาแถมเป็นที่รองแก้วนะครับ ที่รองแก้ว ก็จะเป็น2รูป นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเขียนชื่อ junji ito แล้วก็มีเขียนคำว่า not for sale นะครับ ก็คือน่าจะแถมมาพร้อมกับการ์ตูนเซตนี้โอ้เท่มาก โอเคก็คือภายนอกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูป น่าจะเป็นฉากมาจากในการ์ตูนนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ดูแบบโหดร้ายทารุณ แล้วก็มีความชวนแหวะอยู่นะ มันก็จะมีแค่แบบชื่อ junji ito นะครับ แล้วก็มี Net Comic นะครับ Nation Entertainment นะครับ ชื่อบริษัท คือกล่องเนี่ยพิมพ์สวยงามมาก แล้วก็ตรงขอบเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นการเอาโลหะ น่าจะเป็นคล้ายๆทองเหลืองนะครับ มาทำเป็นขอบเพื่อเพิ่มความพรีเมียมให้กับส่วนต่างๆนะ ที่ก้นก็เหมือนเป็นรูปก้นหอย เป็นรูปเหมือนปีศาจสัตว์ประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ยังไม่เคยอ่านก็เดี๋ยวต้องมาอ่าน แล้วก็ไอตัวที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบอย่างนี้ คือแบบ เหี้ยคือปกติอะ box set ของการ์ตูนเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ รีวิว slamdunk ไปแล้วนะครับที่ไม่ใช่หนังสือภาพนะ มีรีวิวการ์ตูนที่เป็น box set แล้วเดี๋ยวจะมารีวิว box set เรื่องอื่นต่อนะอ่ะ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบเปิดปิดซึ่งเจ๋งมาก เปิดขึ้นมา โอ้โห เดี๋ยวซิมันมีเรื่องอะไรบ้าง อ๋อ มันเป็นรวม มันเป็นรวมทุกเรื่องของ junji ito นะครับ ก็จะอยู่ใน มันก็จะมี 5 เล่ม นะครับ นี่เปิดมา ก็จะมี 5 เล่ม ยัง wrap อยู่เลย รู้สึกไม่ค่อยอยากแกะมาอ่านเท่าไหร่ แต่ว่าคงต้องอ่านแหละ ก็ เรื่องแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องปลามรณะนะครับ ก็จะมี 2 เล่ม น่าจะ 2 เล่มจบ ปลามรณะ นะครับ ก็จะมี 2 เล่ม แล้วก็เรื่องต่อมาก็จะเป็น Black Paradox นะครับ หรือภาษาไทยเนี่ยคือเว็บไซต์มรณะ เรมิน่าดาวมรณะคือทุกอย่างสำหรับ Junji ito นี่คือมรณะหมดนะครับ แสดงว่าน่าจะมีความแบบ นี่ไงก้นหอยมรณะแสดงว่าจำถูกด้วย ก้นหอยมรณะนะครับก็จะมี5เล่มนะครับก็เอาจริงๆคือบอกไม่ได้เลยว่าเนื้อหาในการ์ตูนเนี่ยมันเป็นยังไงเพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะเคยอ่านมาอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาจริงๆเนี่ย box set มันไม่ใช่ box set ใหม่มันเป็น box set ที่มีสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวก็เดี๋ยววันไหนบ๊อบบี้อ่านจบแล้วเนี่ยจะมารีวิวเนื้อหาผ่านทางเพจ Happy Gentleman by bob vac อีกทีหนึ่งนะครับก็ให้ดูข้างในก็จะเป็น สีดำอันนี้เป็นแมวนะครับไม่ใช่กล่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างในสีดำนะก็ถ้าเกิดเราไม่เอาใส่การ์ตูนเนี่ยเราก็ไปใส่แบบ ทรัพย์สมบัติของจุกจิกอย่างอื่นได้คือแบบ กล่องมันค่อนข้างแข็งแรงเลยนะก็ชอบมากชอบเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกดีใจที่การ์ตูนเนี่ยเขามีอะไรแบบนี้แล้วไม่ใช่แค่แบบรองเท้าหรือเสื้อผ้านะก็ทั้งหมดวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับวันนี้บ๊อบบี้ขอลาไปก่อนแล้วกันแล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้บ๊อบบี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ